วันเกิดลูกชาย แล้วต้อง ด้วยอาหารปลา อาหารปลา อาหารปลานะไม่ใช่อาหารคน แล้วก็ขนมปัง แล้ว ขนมปัง ให้อาหารปลา เรามาให้อาหารปลากัน ในบริเวณนี่คือวัดต้นสนอ่างทอง สถานการณ์น้ำตอนนี้มาดูน้ำท่วม เรื่องของเรื่องเมื่อเช้าคือใส่บาตรแล้วก็ เดินเรื่อยๆมาตอนนั้นคือเมื่อเช้าไลฟ์สดตรง Facebook ที่ตรงนู้นนะที่ตึกขาวๆ ผ้าสีชมพู แล้วก็ ตอนนี้ก็คือมาดูสถานการณ์น้ำ แล้วก็แวะมาไหว้ แต่มาไหว้พระแล้วก็ให้อาหารปลา นี่นะ10 กว่าขั้นนะประมาณ15 ขั้นแหละ อันนี้ในตัวเมืองนะที่ไหน มาให้อาหารปลากับทุกคน นี่ให้อาหารปลา มาเที่ยวอ่างทองกันเนี่ยก้อนนี้20 บาทก้อนละ10 บาท ถ้าแบ่งเป็นก้อนเล็กๆเรามาดูปลาวัดต้นสนกัน แล้วขนาดน้ำเยอะขนาดนี้ปลาก็ไม่ไปไหนนะปลาอยู่ที่เดิม น่าดูเยอะไหมทุกคนดูปลาวัดต้นสน เป็นคนแรกที่จะเปิดไอ้นี่เลยนะ นี่ให้ดู นะอาหารปลาตะกร้าละ20 บาทเอง นะ ว้าว ใครเคยมาบ้างใครเคยมาบ้างวัดต้นสน แนะนำมานะเป็นแหล่งท่องเที่ยว เป็นสถานปฏิบัติธรรม ส่วนมากตั้งแต่ตามไปอันไม่ค่อยมีเวลาเลย เนี่ย ไว้ใน ปลาเยอะมีปลาส่วนมากจะเป็นปลา อะไรนะ ปลาสวาย ส่วนมากเป็นปลาสวายนะ เนี่ย ให้อาหารปลาวันนี้มาทำมันเป็นวันเกิดให้ลูกชาย ให้ดูบรรยากาศให้ดู บรรยากาศในร้าน ใครปลาวัดต้นสน ปลาวัดต้นสน บรรยากาศ มาดูสถานการณ์น้ำ ปกติไม่ค่อยมีเวลามาเลยอยู่กับแม่ แต่เดี๋ยวก็กลับไปดูแม่ต่อเพราะว่าน้องไปอบรม ก็เลยไม่ได้ไปดูแล ให้ดูแป๊บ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  เนี่ยตรงนี้เลย ดูปลากัน โอ้โห เยอะไม่ต้องเกินก็แปลกนะปลาน้ำเยอะแค่ไหนก็ไม่ไปไหน มีปลาตะเพียน มีปลาตะเพียนส่วนมากจะเป็นปลาสวาย น้ำไม่ค่อยแรงเท่าไหร่นะ ช่วงนี้น้ำไม่ค่อยแรง ดูมันจะอันนี้คือแม่น้ำเจ้าพระยา แม่น้ำเจ้าพระยานะทุกคน ค่ะปลามั่นคง ปกติจะเดินลงไม่ได้เพราะว่ามันอยู่ต่ำมากอยู่ต่ำมากนะมันอยู่ต่ำมากแต่ตอนนี้น้ำขึ้นแพมันก็เลยขึ้นไม่ลงก็เดิน เดินไม่กี่ขั้นบันไดก็ถึง ในรอบน่าจะหลาย น่าจะ2 ปี 3 ปีได้มั้งที่ไม่เคยลงมาในเนี้ย อาหารปลาอันนี้คือวัดต้นสน มีอาหารจำหน่าย เมื่อกี้ตอนที่ไลฟ์สด เฟซบุ๊กก็ยืนอยู่ตรงนู้นยืนอยู่ตรงนั้นแหละระหว่างบ้านระหว่างตึกสีขาวกับบ้านหลังสีชมพู ฟ้าแล้วก็เดินมาเข้าวัด ก็มาให้อาหารไฟปลาแล้วมาดูสถานการณ์ นั่งนั่นเดินยืนนานไม่ได้แล้วตอนนี้ปวดเพราะว่าช่วงที่ไปเชียงใหม่เกิดอุบัติเหตุนิดหน่อย แล้วไปหาหมอหมอให้พักขายาว แต่นี่คือตอนเช้าก็คือเดินออกกำลังกาย เดินออกกำลังกายช่วงเช้า จะให้อย่างนี้ก็เกรงใจปลาจัง แต่ต้องหัก แต่ให้ดูอีกครั้งหนึ่งทุกคนอาหารปลานะเนี่ย สีสันน่ากินนะ คนกินไม่ได้นะ เป็นอาหารปลา เป็นอาหารปลาทุกคน คอยดูปลามันจะกินนะคอยดูปลามันจะกิน นี่ทุกคนโยนแล้วนะ1 2 3ใครดีใครได้จ้ะ ดูดิตัวไหนจะ ตัวไหนเอาไปวะ เงียบ โอเค ให้มาดูบรรยากาศวัดต้นสน ว่างๆใครอยู่ใกล้ก็แนะนำมาได้นะ คิดว่าน่าจะมีคนอ่างทองไป FC แม่ลำดวนได้แหละ บรรยากาศมีนกพิราบครับ ให้ดูบรรยากาศ วัดต้นสนเป็นแหล่งปฏิบัติธรรมนะทุกคน เขาบวช พระทุกเขาบวชชีพราหมณ์ทุกวัน มาได้เลยวัดต้นสน หน้าติดถนน หลังติดวัดบ้าน เป็นบ้านพักครูนะที่อยู่ ปีนี้น่าจะน้ำไม่ท่วมแล้วมั้งเนาะแม่ ไม่แน่
อยู่ไหนวันที่19เนี่ย
19นี้ปล่อยเหรอ
อ่างทองกับอยุธยาเตรียมตัว
อ๋อ19เหรอ
จ้ะ ยังไม่ รอดูกันต่อไป
รอดูต่อไป
นี่ก็ติดตามตามเน็ตอย่างเงี้ยจะว่าก็ไม่รู้อยู่
19เนี่ยเขาจะปล่อยนะแต่ตอนนี้ก็
อยุธยาท่วมหมดหรือยังไม่รู้
บางบาน
บางบานโดนแล้วใช่ไหม
ใช่
ลูกสาวก็อยู่ป้าขาวอะไรอยู่บาง ทำงาน
บางบาน
บางบานโดนแล้ว
น่าจะบางบานแหละเมื่อคืนดูข่าวอยู่
ถ้าท่วมมันก็เยอะนั่นน่ะ ขนาดมีแม่น้ำมันล้นมาใช่ไหม วัดบางลำโพ
ท่วมไหม
ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไปเที่ยวบ่อยก็รู้สึกไง
ไม่น่าจะท่วมแล้วเขาว่ารอติดตามสถานการณ์วันที่19อ่ะพอจะ แต่ถ้าเกิดระดับนี้ก็คือเข้ามา ถ้าปล่อยประมาณนี้ก็น่าได้อยู่ เหมือนน้ำจะลงไหมอะ เหมือนขอบน้ำจะลง ลงหรือเปล่า ดูขอบน้ำตรงนั้นทุกคนน่ะเหมือน รอยน้ำเปียกอยู่อะ หรือว่าอะไรขึ้น น่ะที่ ดำๆข้างล่างขอบปูนข้างล่าง มันรอยน้ำเปียกๆน้ำมันลงหรือเปล่าไม่ลง น้ำมัน วันนี้ก็ ให้ดูสถานการณ์ท่วม ให้อาหารปลาต่อไปก็ ก็คือ เป็นแพปลาวัดต้นสนอ่างทอง มาเที่ยวได้นะมาเที่ยวได้ทุกคน คนเยอะจะเสาร์อาทิตย์เยอะไหมเยอะเนาะ
ว่าเยอะเลย แท็กซี่มาทำสอง
แม่อยู่ที่ไหนเนี่ย
ก็มาปฏิบัติธรรมที่วัดนี้
อ๋อ
6 เดือนแล้วล่ะอยู่วัด
6 เดือนเหรออืม
มาจากวัดนู่นเขาสมโพธิ อยู่ไกลเลยก็เลยอยากอยู่ใกล้ๆใกล้ๆโรงพยาบาลใกล้อะไรลูกก็อยู่
อืมลูกอยู่ไหน
อยุธยา
อ๋อ
ใกล้หมออยู่นั่นวัดภูเขาอยู่บนภูเขาน่ะ
อืม
เคยไปไหมคะ
ไม่เคยวัดอะไรนะ
เขาสมโพธิ
ไม่เคยไป
ไกลมาก
อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ลพบุรีกับชัยบาดาล
อ๋อลพบุรีอ๋อ เคยไปวัดอะไรที่เขาขึ้นอะไรวัดท่าพระจันทร์เหรอวัดอะไรนะ
อ๋อวงพระจันทร์หรือเปล่า
วัดเขาวงพระจันทร์อืม
ก็ไม่ยังไม่เคยไป
ไป เหรอ
ดูในเน็ตเหมือนกันวงพระจันทร์
เออ โอ้หนูขึ้นไปหน่อยเดียวเองไปถ่ายรูปเฉยๆแล้วกลับ แต่ก่อนไปเที่ยวบ่อยตอนที่แม่ไม่เป็นไรตอนนี้แม่ป่วย
นี่ชอบแนวสายวัดป่าแต่ว่า อันนี้มันไกลไงไกลหมอไกลอะไรก็เลยเปลี่ยน
อืม
มาบวชศึกตรงโน้นมาบวชตรงนี้
จบไลฟ์แค่นี้แล้วนะจบไลฟ์แค่นี้ค่ะ